ร่วมโปรเจกต์ของพี่ไมค์
โปรเจกต์
อ่ะ
เขาเป็นอะไรนะนัก
โครงการแลกเปลี่ยนหรือว่า
แสดงแลกเปลี่ยนเนาะ
โครงการ นักเรียนแลกป่วน
เออเออ
อ่า
ใช่
เออ
คือจริงๆอะผมมีซีรีส์อยากพี่ไม้เล่น
อืม
แล้วบทมันค่อนข้างเหมาะพี่ไม้อะไรเงี้ยแล้วพี่ไม้ก็บอกว่าเออมีซีรีส์อีกเรื่องนึงอยากให้เจฟเล่นเหมือนกัน
อ่า
ก็เลยบอกว่าพี่แล้วไทม์ไลน์มันจะไม่ชนกันแหลกลานเหรอ เพราะว่าผมก็มีคิวแบบมีแค่แบบเท่านี้เลยนะพี่ในเดือนเนี้ยถ้าเลยเดือนนี้ไปผมไม่มีแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่เอาเดี๋ยวเรามาจัดตารางกัน
เออ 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 เฮ้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยสรุปก็โอเคได้เหมือน arrange กันได้อะไร
แล้วใครถ่ายก่อน
อ่ะจริงๆคิวที่ให้ไม้ไปมันกี่วัน
อืม
30 วัน
อ๋อเดือน
อ๋อเดือน
ใช่
หนึ่ง
หนึ่ง
แต่ว่ามันจะแบบ
เฉลี่ย
ตรงนู้นตรงนี้
อ๋อเป็นช่องว่างช่อง
อ่า
ตรงนั้นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ว่างช่องว่างอย่างนี้
ถ่ายพร้อมกัน
อันนั้นคือที่เขาขอมา 30 วัน แต่
เออ
อ๋อ
ไอคิวที่มีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้เป็นยังไงใช่
ของเราอ่ะของเขาใครถ่ายก่อนกัน
พอก่อนเออ
ผมยังไม่แน่ใจว่าถ่ายยังไงบ้างนะ
อ๋อ
แต่ว่าต้องรอเขา
ในบทบาทที่เรารับเป็นตำรวจเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมชอบนะบางทีเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้เล่นเป็นคนดีบ้างอะไรบ้าง
เออ
เออ
เออ ไม่เคยเล่นเป็นคนดีเลย
หรอมัน
ฝืนนะฝืนมาการเป็นคน
อืม
ฝืนเหรอ
ดีมันต้องเริ่มยังไง
เออ มารู้สึกว่า เอ้ย วันเนี้ยชาติเนี้ยเราคุ้มแล้ว
เออ
เราได้เป็นคนดีแล้ว
ได้เป็น
เออ
เราได้เปิดใช่แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะพี่ไม้ไม่ได้บอกเรื่องอะไรเลย
ได้เป็นคนดีเหรอเออ
เออ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
อ่ะ
จริงบทนี้มันเหมาะกับเราแหละเออ
ผมคิดว่าผมชอบตัวเองในลุคสวัสด
อ่า
อ๋อ นี่ spoil แล้วนะ
อย่างนี้มันต้องแบบฝึกบู๊ฝึกอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
อะไรอย่างนั้นก็มีบ้างก็มีแบบว่าจับปืนยังไง
อืม
อ่
อะไรอย่างนี้
เออ
แต่ดูใน pilot เมื่อกี้เท่มากเลยนะ
า
เท่ปะแล้วตัวจริงเท่กว่าปะ
เจ๋งเท่
เออ
โอ้ยไอ้บ้า
ต้องไป take course กับหน่วยจริงๆเลยปะ
ไม่แต่ ตัวจริงน่ารัก
เราต้องไป take course กับหน่วยจริงๆเลยปะ
จริง ๆ ไป take course มาแล้วด้วย
โอ
ใช่ใช่ตั้งแต่จริงๆ
้
take course ตั้งแต่KinnPorsche แล้ว
อืม
วิธีการจับปืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเอาตรงนั้นมาใช้ได้
อ่า
อย่างในเรื่องนี้เป็นตำรวจมันต้องเป็นหน่วย
เออ
หน่วยสวาท
ปราบปรามใช่ไหมหน่วยสวาท
ในสวัสด
อืม
สวัสด
SWAT
อ๋อ
แล้ว
สวัสด
not the Thai word you know
อ๋อ
โอเค
คุณไมค์ก็ต้องการแบบสมจริงแค่ไหน
นึกว่า
อืม
ก็คือจริงๆ พี่มาบอกว่าอยากให้มันจริงที่สุด อยากให้เป็นความแวมไพร์มันมีแฟนตาซีแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้มันเป็นมนุษย์ที่สุดอะไรเงี้ย
เออ
เออ
นั่นเป็นประโยคที่ผมทำให้ผมตัดสินใจรับมันมา เพราะว่าอยากให้มันอยากจะเห็นเหมือนกันแวมไพร์ที่มันดูเป็นมนุษย์ที่สุด
อืม
อะไรเงี้ยว่าเป็นยังไง
อย่างค่าตัวต้องสลับกันให้ไหมหรือว่าตกปาก
อ๋อตอนนี้
อุ้ย
ยังไม่ได้คุยเรื่องค่าตัวกันเลยครับ
อ้าวเหรอ
ผมก็ไม่กล้าคุยกลัวเขาเรียกมาเขาก็ไม่กล้าคุยผมเลย
มันเคลียร์กลัวมันเคลียร์ไม่ลงตัวหรือยังไง
ใช่ไม่ใช่จริงจริงๆผมยังไม่คุยเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่สำคัญนะ
โอ้
ไม่เอาก็คือไม่สำคัญ
อยาก
แสดงว่าเล่นฟรี
ก็คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ก็คือเขามาเล่นให้เราแล้วอ่ะเราก็ไม่กล้าคุยไง
เอ้ย
เออเออ
เราเล่นจริงๆจริงๆก็คือเหมือนแบบว่าช่วยๆกันดี
เป็นตบบาท
อ๋
กว่า
เออ
อ
อย่างเขามาเล่นให้เราคิวเท่ากันไหมหรือยังไง
แล้วอย่างเมื่อกี้
ผมคิดว่าน่าจะเท่าๆกันน่าจะเท่าๆกันใช่
แล้วอย่างเมื่อกี้มันมีซีนที่ต้องจ้องตากันอีกแล้ว
ครับผม
เออ
จิ้นแล้วนะจิกหมอนด้วย
ไปไกลแล้วเนี่ย
เหรอ
ไป
ตอนเนี้ย
คุณนี่จิ้นกับผมกันทุกคนเลยหรือเปล่า
ไกลแล้ว
เออมันได้
อาการมันเป็นยังไง
มันเคมีได้ไหมอาการมันเป็นยังไง
มันกรีดการ์ดนะเมื่อกี้
เออ
เฮ้ยผมรู้สึกว่ายังไงก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยกับพี่ไม้อย่างเงี้ยก็ไว้ในซีนจริงๆก็ขำกันเถอะ
เออ
เออ
ยืนไปมองหน้ากันอ่ะหลายเทคอ่ะ
บ้าตอนนี้เป็นแฟนลุ้นนะเอาดีๆว่ามันจะแบบมีอะไร
ลุ้นเรื่องอะไรครับ
จิน
อย่างงี้เปล่า
ไม่ใช่แฟนๆคุณนั่นแหละ
เจ็บ
จริงๆจากพี่ชายมันเป็นคู่จิ้นได้ไหม
ไม่อย่าเลยอย่าไปตรงนั้นเลย
เอ้ ย
เออ
เรื่องไอ้นนท์ยังไม่จบเลยนะเนี่ยทุกวันนี้
จริงๆตอนมองหน้ากันมันมีขำออกมาเพราะว่ามันต้องแบบจ้องตากันแบบว่า
ใช่มันคือพี่อยากให้ผมตอบยังไงแบบว่าตามน้ำไปไหมผมมันรู้สึกแบบ
เออ ลองตามน้ำดู
spark อ่ะ
ตามน้ำตามน้ำดู
เออ
มันรู้สึกแบบใจมันเต้น
เอา แบบ
เออ
เออแป๊บแป๊บ
จิกหมอนเอาแบบจิกหมอนก่อนยังไง
มันรู้สึกแบบโอ้โหเราไม่เคยเจอใครที่หน้าเขาสว่างขนาดนี้มาก่อน
เออเลิศ
อยากให้ผมตอบอย่างนี้ใช่ไหม
เออตอบตอบตอบ
ไม่ในใจมันเต้นมาใจมันเต้นมา
ตึกตักปะ
เออ
เต้นไม่ได้เพราะเราเป็นแวมไพร์
โอ้
อ้าวตกลงไปแบบไป
อ้าวคือเป็นแวมไพร์เหรอ
สรุปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ในเรื่อง
อ๋ออ๋อ
ไม่จริงๆมันมองหน้าแล้วมันขำมันด้วยความที่สนิทกันแล้วมันต้อง
ขำขำเพราะว่า
เก๊กหล่ออ่ะ
ใช่จริงๆขำจริงๆผมเนี่ยไปเล่นกับใครก็สักพักหนึ่งพอรู้จักเขาเนี่ยก็จะเริ่มขำแล้วไปเล่น
เออ
GDH กับอิงฟ้าก็มี
ก็ขำ
เออ
ความขำอยู่
เออ
แต่ถ้าแฟนคลับจะจิ้นเราไม่ติดใช่ไหม
คืออย่างที่บอกเหมือนเดิมอยากทำอะไรมีความสุขทำเลย
เออ
ใช่อยู่ในขอบเขตที่มันแบบว่าน่ารักน่ารักก็พอ
ขอบคุณ เอ
แฮ
ใช่
อ
ชแท็กยังไงไหมเจ็บเจ็บไหม
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่ใช่หน้าที่ผม
อ๋อ
ใช่
เราเคมีสาธารณะไหมคะพี่เจฟ
เออ ครับผมเป็น เสน่ห์สาธารณะครับผม
เออ
มันจะแรงเกินไป
ไอ้บ้า
เจฟรู้สึกไงว่าในเรื่องเราดูแบบว่าเราหล่อ
แล้วนะตอนนี้เสน่ห์อ่ะ
cool ๆแต่ในชีวิตจริงเราดูแบ๊วๆน่ารักมาก
เออจริงๆ
กลัวแฟนคลับสับสนไหม
จริง ๆ ก็อาจจะสับสนนิดนึง เพราะว่าเรามีหลาย
เออ
character มากในช่วงนี้
เออ
มีหลายเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ยังเป็นผมที่น่ารักเหมือนเดิมนะครับ
เออ
จริงๆอยากให้คนมองเราหล่อๆ cool ๆหรือว่า
เราพยายามอยู่นะ
น่ารัก
พยายาม
พยายามหล่อ
ว่าเราพยายามคือใส่สีดำ
เราพยายามหล่อพยายามจะเท่พยายามจะ cool อะไรเงี้ย
เออ
เออมันได้ไหม
ไม่ได้ทุกทีเลยอ่ะ
มันตรงไหนมันหลุดตรงไหนมันหลุดตรงไหน
มันไปแวมไพร์แอปเปิลเมื่อกี้ไง
เออ
เออไปหมุนไปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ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 
จริงๆมันจะขัดกับเพลงที่เราทำไหมเพราะเพลงเราดูแบบ cool
มัน
ดู cool
ๆมน
มน
ดูแบบเท
ๆ
เอาว่าคนนั้นคือไม่ใช่ผมแล้วกันเวลาผม
่ โอ
perform มันจะไม่ใช่ผมเออ
้ แล้วตัวจริงเจฟคือคนไหนคะ
ตัวจริงผมคือคนที่ทำไมค์พี่หล่นบ่อยๆนั่นแหละ
เออ
เอ็นดู
แสดงว่าครึ่งปีหลังเราจะได้เห็นเจฟงานแสดงค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ใช่เพราะว่ากลับมาเริ่มแบบว่าหลายๆโปรเจกต์กลับมาแล้วอะไรเงี้ยยิ่งโปรเจกต์
เออ อ่า
crossover เนี่ยก็คือค่อนข้างจะหนักอยู่ประมาณนึงแต่ว่าจริงๆที่ใกล้ใกล้สุดก็คือ
เออ
GDH เนาะ Paradise of Thorn ก็คือแบบ สุดๆจริงๆเรื่องนี้สุดๆจริง
มันยากไหมกับการที่เล่น3เรื่องที่มันรู้สึกว่าเป็นการแสดงหมดเลยทั้งที่มันไม่ได้สายเราก่อนหน้านี้
มันยังไง
ผมจะรู้สึกมันไม่ยากถ้ามันเป็นคนละช่วงเวลาตึ๊บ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 อะไรเงี้ยถ้ามันมาเริ่มรวมกันเมื่อไหร่อ่ะอันเนี้ย
อืม
ยากละ
ความ จะเกิดขึ้น
ด้วยเพลงก็ยังมีอยู่ก็ทำอยู่
<laughs> ครับผม
เออ
ใช่ใช่เพราะเพลงเราก็ต้องแบบทำไปเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ย
คอนเสิร์ตก็เล่น
มันจะแบ่งกับ World Tour ยังไงเพราะเราจะต้องไป
คอนเสิร์ตก็เล่น
World Tour
จริงๆเราแบ่งจัดสรรเรื่องเวลานะแต่ว่าสิ่งที่จัดสรรไม่ได้ในฐานะ
อ่า
artist ก็คือเรื่องอารมณ์ เพราะว่าไอ้นี่อารมณ์หนึ่งไอ้นั่นอารมณ์หนึ่ง
อ๋อ
เออ
คอนเสิร์ตอารมณ์หนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วอยู่บ้านเป็นอารมณ์ไหน
เรา
อยู่บ้านก็อีกอารมณ์หนึ่ง
อารมณ์ไม่อารมณ์
ช่วงนี้จำไม่ได้แล้วเพราะไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่
จริงๆมันสับสนนะสำหรับเจฟที่จะต้องแบบแบ่งอารมณ์ที่ถูกพาเพราะเรามีหลายหน้าที่
โฟกัสหลายเรื่อง
ผมสนุกนะเพราะว่าผมมาชอบทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วมันจะไม่เบื่อ
อ่า
วันหนึ่งทำ magazine วันหนึ่งไปเล่นคอนเสิร์ตเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันสนุกกว่าที่แบบทำอะไรไปเลยอย่างเดียว
อืม
มันเป็นเรื่องที่เรามีความสุขด้วยมันหยุดไม่ได้
แต่ละคนมองว่าเจฟรับจบก็คือทำได้หมดทุกอย่าง
ทำได้หมดทุกอย่าง
ก็ขึ้นอยู่กับการเงินในกระเป๋าใช่
ร้อนเงินเหรอช่วงเนี้ย
<laughs> เราพูดให้ตลกไปงั้นแหละ
อ๋
แต่จริงๆก็
แต่จริงๆ
อ
คือไม่ได้หวังเรื่องเงิน
เราก็ไม่มี
อ๋อ
ไม่ใช่เงินหรือว่า
<laughs> เฮ้ย
อ่า
ครับผม
จริงๆมันกดดันมาหลายคนคาดหวังกับเรื่องงานแสดงของเราเพราะทั้งที่ก่อนหน้านี้เพลงเราประสบความสำเร็จมาหมด
จริงผมไม่ค่อยกดดันนะเพราะว่าเวลาผมกดดันผมจะทำอะไรไม่ค่อยดี
อืม
ผมจะคิดว่าเฮ้ยเราทำสิ่งเนี้ยเพื่อให้เราภูมิใจในตัวเองเราสนุกเราดีเราโอเคหรือยังโอเคพอเราเริ่มไปคิดเรื่องคนอื่นเนี้ย ไม่ไหวรับไม่ไหว
พอมันทำสามเรื่องแล้วมันเริ่มติดใจกับการแสดงมากขึ้นไหม
ตอนนี้มันยังไม่เริ่มสักเรื่องเรื่องเดียวที่จบคือเรื่อง GDH ซึ่ง สนุกมาก
เออ
อืม
สนุกมากบทมันเข้มข้นแล้วเราเวลาเราได้เห็นตัวเองที่มันไม่ใช่ตัวเองอ่ะมันมีความสุขทุกครั้งเรารู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่เห็นตัวเองบนนั้นเพราะฉะนั้นในทุกเรื่องเราก็อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นแหละอยากให้เป็นคนอื่นไปเล่นคนอื่นไปเล่น
อ่า
เออ
ไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเจฟซาเตอร์คือเป็นนักร้อง
แล้วพอเรา
เออ
ส่วนไอ้คนนั้นน่ะก็เป็นอย่างชอนนี่ก็เป็นไปเป็น
เออ
อ๋
ชอนกลางชอนอะไรไป
ช้อนกลาง
อ
ใช่
แล้วเจี๊ยบอะเจี๊ยบ
เออ
แล้วเจี๊ยบเป็นใคร
เป็นใครกัน
เจี๊ยบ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 
เจี๊ยบก็เจี๊ยบสตอไงก็เป็นนักคนน่ารักน่ารัก
เขาทำไมหล่น เออ
ก็ครับผมประมาณนี้
เอาจริงอยากให้คนจำภาพคูลหรือภาพน่ารัก
เพื่อพยายามทำครูมาแล้วหลายปีไงมันไม่รอดไง
เออ
แต่
มันมีแต่ความน่ารักไง
หรือว่าสังคมมันหล่อหลอม
<laughs> จริงๆผมไม่อยากให้ทุกคนเครียดไงสังคมมันเครียดใช่ไหมล่ะผมก็ไม่อยากให้พี่ๆแบบอุตส่าห์เดินทางมาเนี่ยหลาย
เออ
เออ
ชั่วโมงรถติดด้วย
อะไร
เออ
ก็ไม่อยากให้เครียดไง
แต่คนก็เลยมองว่าเพลงเราจะมีออกน่ารักน่ารักใสๆมากขึ้น
โอ้ย
คือถ้าสมัยก่อนก็คือกามิกาเซ่
มีท่าเออมีท่าออกมา
คอยสิไป
เออ โฟ
เออ
ขึ้นคุกกี้
อีฟได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็สะโพกเราได้อยู่นะ
อ๋อมันก็ได้นะ
เออ
I don't know
เออเออ
ได้ไหม
you tell me
เอาพัดหรือเอาผ้า
อาจจะมีก็ได้นะ
เออ
ไม่
เจี๊ยบซาเตอร์อะไรเงี้ย
เป็น challenge กันไป
น่าจะได้
เจี๊ยบซาเตอร์ เป็นน้องสาว
โฟเจี๊ยบอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
เออ
เจสัน
อ่ะ
ครับผม
คุณเจฟฝากค่ะผล
ฝาก
ฝาก
งานครึ่งปีหลัง
ผลงาน
ครับผมก็จริงๆฝากแหล่งเลยอย่างแรกเลยก็คือฝาก Happy Ending แล้วก็ฝาก
อืม
Vamp The Series นะครับผมเพราะว่าจริงๆ2โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ crossover กัน แล้วในวันนี้เรามาในของ Vamp The Series เนาะซึ่งเราพูดอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่า
ใช่
อืม
เดี๋ยวพี่ไมค์เขาจะจัดการผมในทีหลังก็อยากจะบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่พี่ไมค์ตั้งใจทำจริงเราได้เห็น passion ของพี่ไมค์ที่โลดแล่นในวงการมาหลายปีมากมันลงอยู่ในโปรเจกต์นี้โปรเจกต์เดียวไม่ว่าจะไปที่จีนไปที่ฮอลลีวูดหรืออะไรต่างๆเขาใช้ทักษะพวกนั้นมาลงในเรื่องนี้แบบเรื่องเดียวเลยเพราะฉะนั้นก็คิดว่ามันน่าจะออกมาดีมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจพี่ไมค์แล้วก็ฝากติดตามพวกเราใน cast ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามแล้วก็ งานส่วนตัวของเราด้วยครับผมแล้วก็ผมฝากตัวเองด้วยว่าจะมีอัลบั้มออกมาเร็วๆนี้แล้วก็
อ่า
Asia Tour Phase 2มาแล้ว
เออ
ครับผมแล้วก็ Paradise of Thorn แล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะพูดนิดนึงเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วด้วยก็เลยอยากจะบอกว่า
อืม
congratulation จริงๆสำหรับคนที่แบบว่าสู้มาตลอดแล้วก็อยากตบมือให้พวกเขาจริงๆเพราะว่าแบบในวันนี้มันเป็นจริงแล้วอ่ะแล้วก็ภูมิใจกับทุกคนมากจริงๆที่สู้มาโดยที่ไม่ท้อมาตลอด วันนี้ผมแบบ ปลื้มใจมากจริงๆเวลาอะไรที่แบบอ่านข่าวอะไรเงี้ยโอ้ยจะร้องไห้จะ หมายว่าแบบ รู้สึกว่ากฎหมายเนี้ยมันทำให้ทุกอย่างมันเท่าเทียม ไม่ใช่ว่าทำให้ใครแบบด้อยกว่าใคร ซึ่งจริง ๆ ทุกคนอ่ะคุณค่าของมนุษย์มันเท่ากันอยู่แล้ว มันไม่มีใครมาตัดสินใจแบบเรื่องเพศเรื่องอะไรเงี้ยมาบอกว่าคนนี้ด้อยกว่าคนนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมาก เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบชีวิตทุกคนเท่ากัน ไม่ว่าเขาจะเป็นไงก็ตาม คนก็คือคน คนจะต่ำกว่าหรือสูงกว่า มันอยู่ที่การปฏิบัติตัวและมารยาทส่วนตัว เพราะฉะนั้นก็ กฎหมายผ่านแล้ว ผมขอบคุณทุกคนที่สู้มาตลอดแล้วก็ congratulation กับทุกคนด้วยครับผม
ปรบมือ สุดๆไปเลย
เอ้ย
โอ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยดูดิ อ้าว คิดถึงมาก สุดๆ
<laughs>